สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คลิปนี้พบกับลูกหลานยักษ์สุข ปูซาน ปราสาทหินพิมายปะทะกับบาชี มาร์เรวี นักชกชาวอิหร่าน เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ ในรายการไทยไฟท์คาดเชือกพิมาย ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา กติกามวยไทยคาดเชือกพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาที พัก หนึ่ง นาทีอีกเช่นเคย ท้ายๆคลิปก็จะมีคู่แถมระหว่างกล้าศึกศิษย์จ่ากล้าปะทะกับโทฟิก อับดุลลาเยฟ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ ในศึกไทยไฟท์อุทยานราชภักดิ์ผมจะตัดมาในยกท้ายๆพอเป็นยากระใส หากอยากจะดูคลิปเต็มๆย้อนไปดูที่ อี พี สี่ร้อยหกสิบเก้า ของช่องนี้แหละครับ เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยภาษาไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสละลา ถ้าฉายาชื่อค่ายปราสาทหินพิมาย เราจะนึกถึงต้นตระกูลมวยดังชาวโคราชนั่นก็คือ สุขปราสาทหินพิมาย ฉายายักษ์สุขหรือสุขยักษ์ผีขโมด ลูกหลานก็มีชื่อเสียงหลายคนไม่ว่าจะเป็นสกัดพรทวีหรือสกัดเพชรยินดี ปูซานปราสาทหินพิมายเป็นเลือดเนื้อเชื้อ ไขของ
We are moving on to our second bout of the evening here on Thai Fight Phimai,
สุริยาปราสาทหิน พิมายพ่อ ก็ไม่ธรรมดาเหรียญเงินกีฬาเอเชียนเกมณ
and it is an international super fight at sixty-seven kilograms.
เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ และเป็นที่มาของชื่อลูกชายนามว่า
We've got Thailand
ปูซาน
taking on Iran.
และเหรียญทองแดงโอลิมปิกที่กรุงเอเธนประเทศกรีซปีเดียวกันนั้นสมจิตจงจอหอก็ได้เหรียญทอง
Great fight to kick things off here tonight. Ayub Lopez Zai.
จากนักมวยสากลสมัครเล่นอี
This one, a little bit of flavor added, a little bit of spice, but we'll explain.
กรุ่นหนึ่ง มา สอดรู้สอดเห็น
In the meantime, let me introduce in the white corner,
เกี่ยวกับประวัตินัก มวย มา ซีมาร์เรวี
Bashir Mesriavi,
ชาวอิหร่าน อายุ สิบแปด
eighteen years of age, from Ahvaz in Iran,
ปีน้ำหนัก หกสิบ เจ็ดกิโลกรัม สูง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่เซนติเมตร
standing at one hundred
ชกมายี่สิบแปดครั้ง
seventy-four centimeters.
ชนะสิบเก้า
He has a professional record of twenty-eight fights,
แพ้ เก้าเสมอ หาได้ มีไหม
nineteen.
ส่วนปูซานปราสาทหินพิมาย
Grandson of the legendary Prasat Phimai.
อายุยี่สิบเอ็ดปี
He goes by the name of Pusan
น้ำหนักเท่ากันเดะหกสิบเจ็ดกิโลกรัม
Prasat Phimai. His real name is Jirayut Prasat Phimai.
สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ชกมาเจ็ดสิบเก้า
twenty-one years of age, one hundred eighty-three centimeters tall, from right here in Phimai,
ครั้งชนะ หกสิบแพ้สิบเจ็ด เสมอสอง
province.
ปูซานเป็น
Total of seventy-nine fights, sixty victories, seventeen losses, and two draws.
ชาวนครราชสีมา มีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ว่า เมือง หญิงกล้าผ้าไหมดี
Yeah, so delving with, we're just delving into a little bit of history right now.
มีโคราชปราสาทหิน
So,
ดินด่านเก วียน
famous Muay Thai fighter from back in the
มาแล้วต่างชาติต่างศาสนา
forties, I believe. forties and fifties. He
ก็ยังบริกรรมคาถาคล้ายๆกับของคนไทย
really back in the fifties, that's when he
แถมมีคิงคอบราโอ้โห
He's got a statue here around this Area. Kevin and I were looking
ก็ คงไม่บอกว่าเป็นชาวมุสลิม
to uh, perhaps take a picture with it earlier today.
ชัวร์เลย ครับท่าน
Unfortunately, we couldn't find it.
Yeah, I didn't have time, unfortunately, as well.
ส่วน
Um,
ปู ซานของเราก็ยังอยู่ในท่า
yeah, there's actually a cool photo of Busan Pimai in his
พรมนั่งแล้วก็
old age,
Yeah.
ต่อไปก็ พรมยืน
sitting right next to his own statue.
Yeah, he died
เดินย่างสามขุมเข้ามุม
at the age of ninety-one,
เป็นอันว่าเสร็จพิธีกรรมการอาจารย์ถาวรเอียงอุบล
and he did Grand boxed for Thailand
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเรียกนักมวยทั้งคู่มาตกลง
in two thousand two Asian Games, won a silver medal,
กติกาโน่นนี่นั่น
and that
แล้วก็เข้า มุมไป
came was Busan.
นี่ โอ้โหนี่แหละครับสุริยาปราสาทหินพิมายคุณคนที่เป็นพ่อนะฮะมาถอดมงคลให้
That's right. That's why Busan. Bye. So,
นี่ก็คืออดีตนักมวยสากลสมัครเล่นของไทยเรา
with one statue and that name
ได้รับเหรียญเยอะ
In his hometown.
in his hometown,
แยะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงโอลิมปิกหรือเหรียญ
No pressure.
Busan,
เงิน
as he
ที่เป็นที่มานี่แหละที่บอกว่าเป็นที่มาของชื่อลูกชายที่ประเทศเกาหลีเมือง
of the main card.
ปูซาน
If you're watching around the world on the Thai Fight News
นั่นเองอ่า วัสยูนาลายวัสยูนา
all the comments
ผีกระปัดสูตรไออารีดอยอร่อยดีอร่อยดี
tonight, do have going on
<laughs> เรามีคาถา เยอะ ครับพี่น้องอ้าวอาจารย์
the ring, and of course, extra information will be
ถาวรเอียงอุบลกรรมการผู้ชี้ขาดใส่ชุดเข้ม ยกแรกแหกหมาน ชกเอาละครับอย่ากระพริบตามวยคู่
Round number one.
Oh,
นี้มีแค่ยกเดียวจะบอก ให้กางเกงดำสูงยาวเขาดีปูซานของเราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด
spinning left hand there by Bashir.
Muay Thai fighters, I mean, in the beginning when they first came,
เซนติเมตร ครับท่าน เอา สิ
their level wasn't really up to par, but nowadays,
กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่สูงยาวเขาดีสูง
they are greatest Muay Thai fighters in the modern era.
โอ้โหช่วงชกดูสิครับ
Yeah, we've seen Busan
มวยซ้ายเหมือนพ่อเลย
here on Thai Fight,
อ่า โอ้ โหโดนไอ้
being a big
ไอ้หำน้อยค่อยเอา
fight as well. Mixed results so far for Busan.
เอา มาหลอกจับ เอาใส่กระจับอยู่ก็ไม่เป็นไร เอา
But as you can see,
เตือนว่าให้ระวังหน่อย
due to the
อย่ากระพริบตาครับ
histories,
สูงยาวเขาดีกางเกงดำนี่โอ้โหเตะเสยอ่ะโอ้โห กระโดดถีบสองชั้นธรรมดาซะที่ไหน หลบหลีกดี
potentially marketable, but
อย่ารอแลกับหมัดเขานะมวยหมัดอยู่แล้วมวยอิหร่านเพราะว่า
To Aaron
ช่วงนี้เศรษฐกิจโดยเฉพาะ
gentlemen.
ทางเขาเรียกว่าเงินเฟ้อทางการเงินแหมตกต่ำซะเหลือเกินต้องมาหากินในเมืองไทยของเราเออ นี่
Inside kick by Busan.
มีอยู่ห้าประเทศที่ตกต่ำด้านการเงินนี่เออหนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละครับค่าเงินเรียนนี่ยังอ่อนค่ายิ่งกว่าประเทศ
Steady. You gotta wonder if
ลาวซะอีกโอ้โหซ้ายตรง
nerves because
สูงยาวเขาดีอย่างนี้ไม่เป็นไร
those nerves, but the nerves that
หลบหลีกดีด้วยนะพ่อได้เทคนิคมวยสากลจากพ่อโอ้ขุมตามัดเดียวมัดเดียวครับบอกแล้วโป้งเดียวจอด โอ้โป้งเดียวไม่เหลียวแลเป็นยังไงเข้าขุมตา <laughs> โอ้โหหมูจู้กู้เลยเป็นยังไงครับโอ้กรรมการบอกว่ายุติการชกอาจารย์
Very first round for Busan
ถาวรเอียงอุบลแล้วก็แพทย์ประจำสนามอาจารย์จิรศักดิ์บุปผาชาติ
Pimai.
Him to put on
ว่าอย่างไรครับเข้ามาดูนักมวยด้วยเออ <laughs> สะใจว่าไงนะสะใจ เป็นยังไง
Bashir.
โอ้โห ดูสิครับ เบ้าตาเบ้าตาเอามาขอโทษขออภัยกัน อืมเป็นพี่เป็นน้องกันแหละนะ อีกคนก็ สิบเก้า ปีเนาะอีกคน ยี่สิบเอ็ด ปูซานเอา slow motion ดู replay ดูสิ มาปักเขานี่สีโคงนี่ไง นี่แหละภาพนี้แหละผมทำปกครับ โอ้โหหมัดเดียวจอด หมัดเดียวไม่เหลียวแล ไม่ได้สังเตียเลย อะไรจะขนาดนั้น เจ็บปวดรวดร้าว คำปอยเป็นอะไร โอ้โห ยุติการชก สุดยอดครับ นี่แหละสะใจไปเลย อ่านี่ถือว่าเป็นเหลนนะ ลูกแล้วก็หลานเหลนของยักษ์สุกอะฮะ ถือว่าเป็นเหลน เพราะว่าเป็นลูกชายของสุริยาปราสาทหินพิมายอ่ะเป็นยังไง พิธีกรบนเวทีเป็นหน้าที่ของท่านแล้วล่ะครับเชิญ
โอเคนะครับแน่นอนครับว่าตอนนี้นะฮะถึงเวลาประกาศผลแล้วนะครับ และผู้ชนะนะฮะ The winner is ปูซานปราสาทหินพิมาย from Thailand
Yeah, yeah.
โอ้โห แน่นอนว่ากำลังใจที่นี่ดีจริง
ก่อนอื่นจะลืมไม่ได้ก็คือ ขอขอบคุณทางไทยไฟท์ที่ผมมีโอกาสได้นำคลิปดีๆ มานำเสนอแด่มิตรรักแฟนมวยทั่วทุกมุมโลก ผมจะแนบคลิปต้นฉบับไว้ด้านล่างนะครับอ้าวแถมกันอีกคู่ก็ถือว่าเป็นลูกหลานของย่าโมอีกคนหนึ่งกล้าศึกศิษย์จากกล้าปะทะกับโทฟิก อับดุลลาเยฟเป็นคู่แถมในรายการนะครับ เชิญสละลาอยากจะบอกว่าคุณพระช่วย แต่นี่คุณระฆังช่วยก็แล้วกัน เอามี slow motion เปี้ยงเข้าไป ถากโอ้โห ดูดิ เสียบไหมเข่าไม่ตามน้ำอืมยังไม่ตามน้ำปักเข้านี่ หมุนเลยอ่ะ หนักไม่หนักก็คิดดูเลยเอาไหมจะเอาอะไรดี <laughs> ขยับเข้าหากระโดดเข้าหาปักเข้าซอกคอ ซอกคอ ลงลง แต่ไม่นับ เอออาจารย์อรุณก็ใจดีให้โอกาสนักมวยถือว่าลุกเร็วว่างั้นเถอะ อ้าวลงอ่อนเนาะเข้าไปลูกไหนนับฮะกินน้ำเขียวกันก่อน มีอะไร เหนื่อยเลย เอายกที่เท่าไหร่อ่ะยกที่สามดิ สองหรือสามอ่ะคุณคำปอยดูดีๆนะ อย่ามั่วนะยกที่สามนะ ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตา นักมวยไม่มียกสี่ครับเพราะเขาต่อยสามยกเท่านั้นเองขยับเข้าหาเตะซ้ายเข้าไปก่อนเตะขวาเข้าไปก่อนเตะขวาเตะซ้ายเย็บซ้ายเย็บขวาว่ากันไปนี่เห็นไหมหมัดตรงเข้าไปนับสี่หนึ่ง ยกที่สามได้หนึ่งนับแล้วครับ พี่น้อง มาสู้สู้ นับภาษาไทยหนึ่งสองสามเลยแหละครับ ออกเสียงชัดเจนเลยอีกแล้วครั้งที่สอง ฮะเช็คบิลเลย <laughs> ไม่นับแล้ว โอ้ ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ